นี่ครับทุกคน เบิ้งขานี่ครับทุกคนขุดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ขาไหมครับ ปานดาบครับทุกคน ว้าวทุกคน มาพ้อเห็ดไข่ครับ ดอกใหญ่ๆครับ ดอกอ่อนๆเลยครับทุกคน นี่ครับ เกินคาดครับ นี่มายามเว้นครับทุกคน มาตอนกลางวันครับ มาตอนกลางเว้นเขาบ่คิดว่าสิเหลือครับทุกคน นะครับ อืม อ่อนๆครับ ดอกแรก ของมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็พาแม่มาเกี่ยวหญ้าคือเก่าครับ ก็แวะขึ้นมาหาเห็ด ตึ๊ดๆๆๆได้ดอกแรกครับทุกคน ดอกสองก็ตามมาครับพุ่น ดอกงามๆครับอยู่ใต้ร่มไม้ครับทุกคน เหมือนแอปเปิลเขียวเลยครับ เห็ดแอปเปิลเขียวครับ อ๋อ ดอกแข็งๆครับทุกคน อืม สองดอกครับวันนี้หมานๆครับ ลุ้นนำกันครับ เห็นยังเอาเบิดครับมื้อนี้ มันกับสิกลครับ จิโปมกับสิกล สองดอกแล้ว ไปหาอีกครับ ถ้าพี่น้องมาขุดจิโปมครับนี่ ได้แล้วสามสี่ตัวครับ ฝวยจิโปม ก่อนอื่นก็สิ วิธีขุดก็สิเอาดินออกครับทุกคน ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาครับ มันพังมื้อนั้นครับ นี่ครับขุดไปเรื่อยๆ ขุดดินออกไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมีรูไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ขุดมือเดียวให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จิโปมก็สิบ่ค่อยเลิกปานใดครับ นี่ครับ เริ่มเห็นตัวแล้วครับทุกคน นี่ นี่ครับจิโปม ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ แต่ก็จะถมไว้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในถนนเนาะ ถนนทางควายซื่อๆครับ พี่ครับควายจิโปมเต็มอยู่ครับ ทุกคน ที่พุ่นก็มีครับ ถึงแล้วครับทุกคน นี่ครับ บ่เลิกปานใดครับ โถมมันนี่ หมู่นี้อยู่สองตัวครับทุกคน นี่ครับตัวหนึ่ง ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ดูเป็นคู่ครับ คนจิโปมก็ได้หลายเติบเลยครับทุกคน มาพ้อเห็ดแดงครับ งามงาม ใกล้ๆป่าขุดจิโปมนะครับต้นแปลน ผลครับดอกหนึ่งครับทุกคน ถึงที่สองดอกครับสองดอก นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งนะ อันนี้น้อย นี่ครับ ผลครับดอกหนึ่ง ข้างใน เป็นน้ำหมากครับ ไปเติมกัน มาพ้อเห็ดปวกครับพี่น้องพี่กำลังขึ้นครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วสองสามดอกครับนี่ ขายยังไงนะครับเอาไว้กับจิโปมเขาเนี่ยครับ นี่ครับ ขาหน่าสีใหญ่ครับทุกคน เดี๋ยวลองขุดเบิ่งนะครับ เพิ่นงัดบ่ขึ้นดอกเพราะว่า มันเป็นดิน โอ้ ขาก็สิใหญ่ครับเห็นบ่ครับทุกคนขาใหญ่ๆ เดี๋ยวสิลองขุดขาสุดเบิ่งครับยาวปานใดครับครับทุกคนขุดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ขาไหมครับ ปานดาบครับทุกคน ขาใหญ่แห้งครับอุ้ยอันนั้นน่ะสิแม่นนะครับทุกคนนะ มันกำลังแตกขึ้นไหมครับมาดเบิ่งขาเห็ดครับ เต็มหมวกเลยครับ เบิ่งครับ แต่ว่า ผมว่าแม่นๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวถมไว้ก่อน ถมไว้ยามมันมาหาจะได้หาง่ายๆครับนี่ครับ มันกำลังแตกขึ้นไหมครับ แม่นครับทุกคนนี่ ไม่ได้ขุดให้เบิ่งครับ แห้งปานนี้ก็ออกครับ ได้ยินเขาว่าเมื่อวานเขาได้เห็ดบุกจิกกระตาหนึ่งพะนะครับ ผมบ่ได้มาหาหลายมื้อ อืม นี่ครับเดี๋ยวจะขุดดอกนั่นให้เบิ่งครับ นี่ครับทุกคน เบิ่งขาครับ ซ้ำสองนิ้วเลยนะครับ ขาเห็ดปวก อืม ปุ่นครับขาไปได้สุดซ้ำ มองขาเนี่ยครับแซ่บ เอาไปไว้น้ำกันกันครับ สองดอกนี่พ่อปวดเลยแหละครับนี่ ดอกใหญ่ๆเฮานี่เดี๋ยวมาเบิ่งครับทุกคน หาเบิ่งอีกครับ อู้พี่ครับแตกๆครับ เหมือนกำลังแตกขึ้นครับเบิ่ง จักเป็นแตกอีหยังครับ งานแตกเห็ดบ่นี่ ครับแตกๆแม่นอยู่ครับทุกคนว้าว แตกเห็ดปวกใหญ่ครับ เดี๋ยวขุดให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวขุดก่อนจะเข้านี่ครับทุกคนขุดเรียบร้อย อันนี้ขาอู้หัก นี่ นี่ครับขา ขาเพิ่นแซ่บอยู่ครับ เอาไปนำหลังคากินครับถมไว้บัดนี้ ขุดกับบ้านถึงโพงปวกนะครับทุกคนเลิกๆ ว้าวหม่องเดียว ได้หลายดอกครับเบิ่งครับ โอ้นี่ครับดอกหนึ่งครับทุกคน เห็ดปวกตาบครับ มื้อนี้เราก็ขุดมาครับนี่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่อยู่รถนะครับทุกคน พอแกงพอดีแล้วครับมื้อนี้ กับจิโปมครับ จิโปม ขุดจิโปมพร้อม จิโปมก็ตัวใหญ่ๆครับ หูใดเลิกนี่อยู่สองตัวครับ หูใดเนี่ยตื้นๆนี่อยู่ตัวเดียว ตัวใหญ่ครับ ขุดจิโปม มาพ้อเห็ดปวก นี่ครับ เห็ดปวกขาเกือบซ้ำแขนครับทุกคน ปวกตาบ ดอกใหญ่คักครับขา อืมแกงหวานๆครับทุกคน แซ่บคัก ครับ ไปหากันต่อ นี่คือจิรอที่เราขุดได้มื้อนี้ครับทุกคน ไปขุดแป๊บเดียวครับ ตื้นๆก็มีเลิกก็มี เดี๋ยวไปเห็ดปวกครับไปเบิ่งเห็ดปวก ส่วนนี้คือเห็ดครับเห็ดปวกที่เราหามาได้ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพาพี่น้องไปขุดขี้โปมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ